เราลองชิมดูนะ ไปคงกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยผมจะมาทำสูตรน้ำจิ้มนะครับบอกเพื่อนๆกันครับซึ่งสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรของที่บ้านผมเองนะครับสามารถใช้จิ้มอาหารทะเลนะครับหรือว่าตัวพวกกุ้งเผาปลาหมึกย่างหรือว่าหอยแครงได้เลยนะครับหรือว่าจะใช้จิ้มคอหมูย่างหรือว่าเนื้อย่างต้องบอกได้เลยว่าเข้ากันสุดยอดมากๆนะครับซึ่งจะมีวัตถุดิบที่ใส่แตกต่างจากสูตรน้ำจิ้มอื่นๆทั่วไปเนี่ยเล็กน้อยนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนใครแน่นอนแล้วก็ พื้นฐานในการทำเนี่ยสามารถแบ่งแยกได้เป็นสองอย่างนะครับซึ่งจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวเลยนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับหรือว่าหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบก่อนนะครับวันนี้ผมจะทำน้ำจิ้มเนี่ยที่เป็น พื้นฐานตัวเดียวนะครับแต่ว่าจะแบ่งได้เป็นสองสูตรนะครับซึ่งจะบอกว่า ง่ายมากๆนะครับตัวแรกนะครับที่ต้องมีนะครับก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ ผักชีครับ พริกแดงนะครับแล้วก็พริกขี้หนูนะครับสองอย่างนะครับ ถั่วตัดนะครับแล้วก็น้ำปลานะครับ มะนาวนะครับแล้วก็น้ำตาลเคี่ยวนะครับตัวน้ำตาลเคี่ยวเนี่ยผมเอาน้ำตาลประมาณสองช้อนโต๊ะเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับใส่กับน้ำเปล่าหนึ่งช้อนโต๊ะจากนั้นก็นำไปเข้าเวฟละลายนะครับแค่นั้นเองง่ายๆนะครับจากนั้นก็ไม่ต้องเตรียมอะไรยุ่งยากมากนะครับวันนี้ผมจะใช้การ ปั่นเอาเลยนะครับ เริ่มจากใส่ ผักชีนะครับลงไป อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสูตรของผมเองนะครับนะ แล้วก็ใส่ พริกนะครับเป็นพริกขี้หนูกับพริกแดงลงไปนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ อันนี้ใส่ลงไปประมาณ สามถึงสี่ ช้อนก่อนนะครับ ที่ใส่ไปอันนี้ไม่ใช่เลยนะครับเพราะว่าเราจะได้ปั่นได้ง่ายครับแค่นั้นเอง จากนั้นก็ น้ำปลานะครับน้ำปลานี้เราก็จะ ใส่ไปประมาณ สองช้อนก่อนนะครับ แล้วก็ตัวน้ำตาลนะครับสองช้อนชานะครับใส่ลงไปก่อนนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรานำไปปั่นกันเลยนะครับ อันนี้นะครับพอดีลืมบอกไปว่าเราต้องใส่ กระเทียมลงไปด้วยนะครับ อันนี้กระเทียมก็ประมาณ เอ่อครึ่งหนึ่งของพริกนะครับ ใส่ลงไปปั่นเลยนะครับ ก็หลังจากปั่นเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สีมันจะดูคล้ำๆนิดนึง อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นปกติของสูตรผมนะครับ ต้องบอกว่าสูตรนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบ แซ่บนะครับ รสจัดแล้วก็เผ็ดนะครับ คือต้องบอกว่าเผ็ดเลยนะครับ ตัวนี้ ก็ จะได้ประมาณนี้มันจะเหมือนพริกแกงนะครับ จากนั้นผมก็จะมาปรุงเพิ่มนะครับ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเพิ่มนะครับ สูตรนี้จะไม่เน้นมะนาวนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลเคี่ยวนะครับ ตัวนี้จะใส่เยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่า แต่ไม่ถึงกับเยอะมากจนมันหวานเจี๊ยบนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็เกลือนะครับนิดหน่อยนะครับ เพื่อ ไม่ให้กลิ่นน้ำปลามันแรงจนเกินไปนะครับ จากนั้นก็ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะบีบตัวน้ำมะนาวนะครับ ตัวน้ำมะนาวนี้ก็คือบีบไปสดๆเลยนะครับ ตัวน้ำมะนาวเนี่ยจะช่วยเพิ่มความเปรี้ยวนะครับ แล้วก็ความสดชื่นนะครับ ให้กับตัว น้ำจิ้มของเรานะครับ นี่ผมจะใส่ เปลือกมันลงไปด้วยนะครับ นิดหน่อย ก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ เอารสชาติที่เราชอบนะครับ สูตรนี้ต้องบอกว่าสีมันจะดู คล้ำๆนิดนึงนะครับ แต่ต้องบอกว่า เอาไปจิ้มกุ้งจิ้มอะไรเนี่ย สุดยอดแน่นอนนะครับ อยากให้ไปลองทำดูนะครับ มันจะคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ บอกเลยว่าเข้มข้นแล้วก็ แซ่บกว่ามากๆนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมจะแบ่งมานิดนึงนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่แบ่งมานะครับ ผมจะเติม มะขามเปียกไปอีกนะครับ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็ถ้าใครอยากได้น้ำเยอะกว่านี้นะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปได้นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบแบบจิ้มติดนะครับ อันนี้ก็ เอาไปพักไว้ก่อนได้เลยนะครับ จากนั้นเราจะมาทำตัวนี้ต่อนะครับ ตัวที่เป็นตัว สูตรน้ำจิ้มหอยนะครับ ตัวนี้เนี่ยส่วนมากนะครับจะเอาไว้จิ้มกับตัวหอยนะครับ เช่นหอยแครงอะไรเงี้ย ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆ ที่เราจะเพิ่มนะครับ ก็คือจะเป็นตัวถั่วนะครับ อันนี้ก็เป็นถั่วตัดนะครับ หาซื้อได้ตามทั่วไป มันจะมี งาแบบนี้ครับ ช่วยเพิ่มกลิ่นหอม จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำไปตำนะครับ ส่วนวิธีตำนะครับ ก็คือตำปกติทั่วไปนะครับ ใส่ครกลงไปเลยนะครับ ก็คือบุบนะครับเนี่ย บุบให้มันพอแตกแต่ไม่ถึงกับละเอียดนะครับ เหมือนให้มัน เอ่อมีความเป็น เม็ดเม็ดนิดๆนะครับ เวลาเราจิ้มเนี่ย มันก็จะมีความกรุบกรุบกรอบกรอบนะครับ ต้องบอกว่า อร่อยแล้วก็ หอมมากๆนะครับ สูตรนี้เนี่ย ประมาณนี้นะครับเนี่ย เห็นไหม ไม่ต้องแหลกมากนะครับ เราก็กลับมาที่น้ำจิ้มตัวเดิมนะครับ ผมก็จะนำถั่วนะครับ ถั่วตัดของเราเนี่ยใส่ลงไปเลย แล้วก็ ผสมให้เข้ากัน ให้ดูนะครับ เห็นไหมมันจะแบบ ไม่ถึงกับแหลกนะครับ สุดยอดนะครับ ตัวนี้สูตรนี้ ใครกินเราก็ต้องติดใจแน่นอนนะครับ จิ้มปลาหมึกได้นะครับ จิ้มหอยได้นะครับ ตัวนี้ ยิ่งเป็นตัว เอ่อ ปลาหมึกย่างยืดๆอย่างเงี้ยครับ อร่อยมากสูตรนี้นะ อยากให้แบบ ไปลองทำดูนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าสูตรนี้มันจะมีความหวานนะครับ มากกว่าตัวสูตรที่แล้วนะครับ นะ พอดีนี้ผมไม่มี ตัวหอยจิ้มให้ดูนะครับ แต่ผมจะทำไว้จิ้มอย่างอื่นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับสองสูตรน้ำจิ้มนะครับนี่ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวแบบไม่ผสมถั่วตัดนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับก็จะผสมถั่วตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมทั้งสองตัวให้ดูนะครับนะก็คือเริ่มจากผมจะชิมตัวนี้ก่อนนะครับ พอดี วันนี้ผมมีเนื้อย่างอยู่นะครับ ปกติเนี่ยจะเอาไว้กินกับตัวซีฟู้ดนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเอาไปจิ้มอะไรก็ได้หมดนะครับ ตัวนี้ จะจิ้มเนื้อจิ้มหมูนะครับ ได้หมดเลยนะ ก็คือ แบบนี้เลยแซ่บๆ ตัว อันนี้เนี่ยมันจะมีความเผ็ดนะครับ แล้วก็มีความเปรี้ยวนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับของตัวน้ำมะขามเปียกกับตัวมะนาวนะครับสุดยอดมากยิ่งถ้าได้กุ้งสดๆนะครับตัวนี้จะยิ่งอร่อยมากๆนะครับนะ ต่อมาเรามาชิม ในส่วนของตัวน้ำจิ้มถั่วนะครับตัวนี้ต้องบอกว่า พื้นฐานเนี่ยมันเหมือนกันแต่ว่าต้องบอกว่ารสชาติแล้วก็ texture ที่มันมีข้างในเนี่ย ต่างกันนะครับนะ แบบนี้เลย วางไป อืม เราลองชิมดูนะ ตัวนี้เนี่ยมันจะได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลากินไปเนี่ย ตัวน้ำจิ้มมันจะมีความเปรี้ยวมากๆใช่ไหมครับ แต่พอเรากัดโดนถั่วโดนงา โดนตัวน้ำตาลที่มันเป็นเกล็ดๆกรอบๆเนี่ย บอกเลยมันจะช่วยทำให้ น้ำจิ้มหรือว่าอาหารมื้อนั้นหรือว่าที่เราจิ้มเนี่ยมันมี texture ที่อร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับบอกได้เลยว่าลองไปทำดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ผมท้าพิสูจน์ให้ลองทำดูนะครับซีฟู้ดจิ้มได้ทุกอย่างครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยจิ้มซีฟู้ดหรือว่าพวกของปิ้งย่างเนื้อย่างเนี่ยอร่อยมากที่สุดนะครับยังไงก็ ลองไปทำดูนะครับกับสองสูตรน้ำจิ้มที่เป็นสูตรของ ที่บ้านผมเองนะครับยังไงเนี่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ